เสียงในแทร็กเดียวกันเนี่ยเราไม่สามารถจะใส่เอฟเฟกต์แยกกันได้ครับ เมื่อเราใส่เอฟเฟกต์ใดในแทร็กเดียวกันมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์นั้นทั้งแทร็กเลย แต่เราสามารถจะ ใส่เอฟเฟกต์ในแต่ละช่วงเสียงได้ให้มันมีความแตกต่างกัน แต่ว่าการทำนะครับเราก็จะต้องแยก เสียงออกมาอยู่กันคนละแทร็กนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ต้องการให้ช่วงนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์แบบนึง อีกช่วงหนึ่งก็จะมีเอฟเฟกต์แบบหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องแยก2ส่วนเนี่ยมาเป็นคนละแทร็ก วิธีการ ให้เราไป คลิกอย่างช่วงที่เราต้องการจะแยกเสียงนะครับ จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกไปที่ Split Clip นะครับ ก็จะแยกเสียงออกมาแล้ว จากนั้น ให้เรา เพิ่มแทร็กเข้าไป การจะเพิ่มแทร็กนะครับ ให้เราดูบริเวณนี้นะครับว่ามันเป็น สเตอริโอหรือโมโน ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นสเตอริโอ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง เพิ่มแทร็กที่เป็นสเตอริโอ วิธีการเพิ่มแทร็กก็คลิกไปที่ track แล้วก็ add new แล้วก็คลิกไปที่ stereo track นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มแทร็กสเตอริโอขึ้นมาอีก1แทร็ก จากนั้นเราก็ไปคลิกตรงนี้ แล้วก็ลากมาที่ด้านล่าง ลากมาที่ด้านล่างแบบนี้ จากนั้นก็ไปปรับนะครับให้พอดีกับเส้นนะครับ เวลาที่มันประกบกับเส้นเนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ เสียงมันก็จะ เล่นอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อไปเราก็สามารถจะใส่เอฟเฟกต์แยกกันได้แล้วนะครับ มันก็จะมีผล เฉพาะในแทร็กที่เราใส่เอฟเฟกต์นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ต้องการจะใส่เกี่ยวกับ Echo นะครับใน แทร็กแรก อันนี้ก็จะไม่ใส่นะครับ แล้วก็มาเลือกที่แทร็กนี้นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ Effect Add Effect แล้วก็ไปเลือก Effect ตรงนี้ จากนั้นเราก็มาลองเล่นดู วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2565 วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2565 เราจะใส่ Echo ช่วงนี้นะครับ เราก็ ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเวลาที่เราเล่นนะครับ ช่วงนี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์ Echo ด้านล่างไม่มีนะครับแบบนี้ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2565 ทดสอบบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Audacity เห็นไหมครับว่าเสียงนั้นมีความแตกต่างกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราแยก กันคนละแทร็ก แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในแทร็กเดียวกันเป็นอย่างไร จากตรงนี้เนี่ย มันไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหม เมื่อเราลากกลับเข้าไปปุ๊บ 165 ทดสอบบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Audacity เวลาที่มันอยู่ในแทร็กเดียวกันในเสียงเอฟเฟกต์มันจะเหมือนกัน แต่ถ้าเรา ลากลงมาล่ะ 2565 ทดสอบบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Audacity ครับก็จะเห็นไหมว่าเอฟเฟกต์ในเวลาที่ ใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลเฉพาะแทร็กนั้น เสียงที่อยู่บนแทร็กอื่น เมื่อเรานำออกมาเนี่ย เอฟเฟกต์มันไม่ติดมาด้วยนะครับให้เห็นอีกทีหนึ่ง แบบนี้ ก็จะแบ่ง แล้วก็ลากออกมาด้านล่าง วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2565 ทดสอบบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม ก็จะเห็นว่า เวลาที่เราปรับเอฟเฟกต์ให้กับแทร็กไหนเสียงที่ อยู่ในแทร็กนั้นไม่ว่าจะเสียงเดิมหรือว่าเสียงเข้ามาใหม่ มันก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันทั้งแทร็ก แต่ว่าเมื่อที่เรา นำเสียงที่มีเอฟเฟกต์เนี่ยไปใส่กับแทร็กที่ไม่มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นั้นก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ ของเสียงนั้นก็จะขึ้นอยู่กับเอฟเฟกต์ในแต่ละแทร็กที่กำหนดเอาไว้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการแสดงให้เห็นถึงการใช้เอฟเฟกต์กับเสียงในแต่ละแทร็กนะครับว่า เราใส่เอฟเฟกต์ไปแล้วมีผลกับเสียงในแต่ละแทร็กอย่างไรนะครับ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ